โอเค นะคะ Slim Drink นะคะสำหรับของเราเนี่ยก็คือเป็น Detox สิ่งที่ต้องการเนี่ยคือเหมือนกับว่าอัดอั้นมานานอะ แล้วก็ ปลดปล่อยเออเหมือนปวดอึอะปวดมานานๆแล้วพอเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว fresh
ที่แบบปลดปล่อยแบบ <sighs> เหมือนเป็นนกอะพี่แบบบิน เหมือนแบบ ขี้แล้วโล่งอะไรเงี้ย
มีใครกลัวความสูงบ้าง
คิดไว้แล้วว่าแบบ ซีซั่นนี้มีอะไรที่แบบสูงๆเจอจนได้
ไม่ต้องกลัวอะไรเลยอย่ากลัวว่าจะหล่นยังไงก็ไม่หล่นเพราะฉะนั้นอย่ากลัว พี่กำลังคิดว่าพี่อ่ะ จะให้น้องฟังเพลงไหมเวลาเราแสดงอ่ะเพื่อมันจะได้บิวอารมณ์เพราะพี่ถามเขาแล้วเขาบอกว่าได้ พี่ก็เลยคิดว่าเนี่ยพี่จะเปิดอันนี้ จะเอาเพลงนั้นเนี่ยมาเปิดให้น้องเพื่อจะได้รู้สึกความเบา มันเหมือนเต้นอะคล้ายๆอะนะแต่ไม่ใช่แบบ movement ตลอดโดยโดยที่ช่างภาพ กดไม่ได้จับไม่ได้สามารถโพสแบบเอาเท้าแตะแตะแตะตู้คอนเทนเนอร์ก็ได้ แล้วเนี่ย ไม่ออกกำลังกายแล้วเวลาดูน้องเต้นเนี่ยรู้เลยว่า ร่างกายเราไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นคนที่จะ พี่เดานะว่าลำบากสุดน่าจะเป็นนี้ในการบังคับตัวเอง เป็นห่วงมิ้นมากที่สุดคือไม่ทำอะไรเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเวลามิ้นเต้นหรือทำอะไรเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีแรงพี่อ่ะคิดว่าคนที่จะใช้เวลานานสุดในการได้รูปดีๆเนี่ยอาจจะเป็นมิ้น เพราะฉะนั้นพี่จะให้มิ้นไปสุดท้าย ใครเป็นคนขึ้นสลิงให้คะ มีใครขึ้นให้ดูป่ะคะ อ้าวทำไมอ่ะไหนบอกมีให้ขึ้นนะ อ้าว แล้วให้มาให้ดูอะไร สิบนาทีมานี่ ไม่เข้าใจเลยแล้วมาให้ดูอะไรเนี่ย เนี่ยแล้วอันเนี้ยคืออันที่พี่จะให้น้องจับ
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องดึง นะนี่คือสลิงนี่คือสลิงเนี่ย
แต่หนูแค่กลัวมันแบบเวลาเราหมุนแล้วเราจะแบบฝึกเก่ง
อยู่ต้องบังคับตัวเองให้บังคับให้ตัวกลับมา
จริงๆอ่ะหนูไม่กลัวสลิงนะถ้าแบบให้ขึ้นสลิงอ่ะแต่หนูแค่กลัวแบบเวลาหนูมองลงมาอะไรอย่างเงี้ย
ทำได้ไม่น่ากลัวเลยไม่น่ากลัวต้องชนะใจตัวเองอยู่เริ่มเนี่ยอยู่ต้องเริ่มจาก ทำได้ค่ะ เกดคิดว่าน่าจะเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดสำหรับทีมลูกเกด จะเป็นการท้าทายเขา
ทีมลูกเกดมาในคอนเซปต์ relax ปลดปล่อยผ่อนคลายครับ
เอ่อ mentor ลูกเกดติดเพลง วันนี้ก็เลยคิดว่าจะเอาเพลง Rain ที่ทางรายการใช้ในแคมเปญเดินแบบ จะเอาเพลงนั้นเนี่ยมาเปิดให้น้องเพื่อจะได้รู้สึกความเบา ความชิล ความ relax ความ fresh อ่ะเบาๆ ขาสวยแล้วนะคะกำลังบินอยู่อ่ะฟังเพลง
มีเพลง เปิดเพลงพี่เก่งเปิดเพลง
การเปิดเพลงก็ช่วยบิวเราได้เยอะเลยเพราะว่าเหมือนกับมันทำให้เราสบายตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พลิ้วพลิ้วสวย ระวังขวด เอาขวดลงต่ำนิดนึงดี สวย
คิดว่าอันเนี้ยอาจจะง่ายกว่าอันแรกเพราะว่ามันเป็นความเหมือนปลดปล่อย เพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยมันไม่ต้องเกร็งมาก
ขาสวยๆหน่อย เบาๆ ถือเบาๆ ถือเบาๆ สวยสวยสวยขนลุก
ขนลุย
เห็นได้ยังไงนี่เรา
ขนลุยอะไรเก่งขนลุย เพลงขวัญก็ดีนะคะ เขาก็พยายามของเขาแต่ก็ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาค่ะ
อ่ะเบาๆ ขาสวยแล้วนะคะ
เพลงขวัญมันทำให้ product ดูเด็กไปอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่า pose ของน้องคือยิ้มแบบ innocent เกินไป
พลิ้วพลิ้วสวย
เพลงทำเต็มที่แล้วแล้วแบบเป็นคนแรกด้วย มั่นใจค่ะ มั่นใจว่าต้องมีสักภาพหนึ่งที่แบบ สวย
สลิงขึ้นเลยค่ะ คือช้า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 
แบบคือใจแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวค่ะ แบบดึง
ขึ้นอีกนิดนึง ใจเย็นๆ ไม่กลัวไม่กลัว เราไม่กลัว เราทำได้ โอเค สลิงหยุดค่ะ
เห็นพี่ฟ้าขึ้นก็คือพี่ฟ้าดูเก่งมากๆ มิ้นดูมิ้นคิดว่ามันจะยากหรือเปล่าวะ
โอเคไหม สลิงขึ้นค่ะ เอาขึ้นอีกค่ะ เอาขึ้นอีก สลิงขึ้นอีกค่ะพ่อ
เอาจริงๆบ้านหนูกลัวความสูงคือแบบให้ให้หนูดำน้ำแม่น้ำเจ้าพระยายังแบบโอเคกว่าอีกอะ
ฟ้าปล่อยมือลูกไม่หล่น ยังไงก็ไม่หล่น ปล่อยมือ ปล่อยไม่ต้องจับ พี่อยากได้ท่าแบบนี้
ไม่ไหวจริงแบบจะเป็นลมอะดมยาดมแล้วก็แบบต้องไม่กลัวต้องไม่กลัว
เอาอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องขยับเลย ปล่อยขาให้สวยๆ เหมือนเรากำลังเหาะอยู่อ่ะ อ่ะพัดลมช้อนเลยค่ะ เล่นกับผ้าเลยหยิบผ้าไปอ่ะเอาเอาออกจากหน้าก่อน
ผ้าก็แบบมีถ่ายๆอยู่แล้วแบบผ้าปุ๊บขึ้นมาแล้วหนูก็แบบอุ้ยหนูจะตายไหมเนี่ย
หน้าเบาๆ ปล่อยมือ ปล่อยมืออ่ะ ปล่อย ปล่อย อ่ะไม่เอาเปลี่ยน เปลี่ยน อ่ะสลิงขึ้นอีกนิดนึง สลิงขึ้นอีก พอ เบาๆ ขาเบาๆ ขาเบาๆ โอเค สวยสวย
ขนลุกแล้ว
ขนลุกแล้วขนลุกแล้ว
ฟ้าก็รู้สึกว่าท่าธรรมดาเกินไป
หน้าสบายกว่านี้นิดนึงฟังเพลงฟังเพลง เล่นไปแขนมุฟไปได้
เพลงนี้มันช่วยได้มากสำหรับหนูมันเหมือนแบบทำให้เรา ไม่คิดอะไรลืม
เหลือเวลาอีกสิบนาที
มาด้านหน้านิดเออสวย สวยขนลุก
ฟ้าพี่ว่ากลางๆก็มีช็อตที่ดี
ก็ง่ายกว่า strong กับเซ็กซี่ถ้า control ตัวเองได้ปุ๊บก็แค่ relax
โอเคลงลงพอพอลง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 
ได้ประมาณนั้นนะคะ ก็เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะขึ้นค่ะ
ห้านาทีนะครับ mentor
หนูลองลองทำไปเรื่อยๆเลยหนูจะ pose ท่าไหน อย่าอย่าเงยหน้าสูง เปลี่ยนท่าหน่อยเปลี่ยนท่าหน่อย เปลี่ยนท่าหน่อย
ตอนที่พี่แกดูหนูรู้สึกว่ามันยังได้ภาพที่ไม่ดีอ่ะมันต้องดีกว่านี้อ่ะ
เอาตัวหันเข้าตู้ก่อน เข้าตู้ หันเข้าตู้ หันเข้าตู้ได้ไหมอ่ะตัวตัวตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ดันตัวเองออกมาอย่างเงี้ย
มิ้นท์น่ะคิดว่าเขาคงจะไม่เข้าใจ
แอนแอนแอนหนูก็พยายามแอนนะ
เข้าไปทางนู้นอ่ะฮะแล้วดันตัวเองออกมาแล้วเป็นแบบนี้ โอเคพัดลมช้อนเข้าไปเลยค่ะเบาๆเบาๆเบาๆยิ้มเบาๆหน้าเบาๆฟังเพลง พัดลมเข้าเลยพัดลมอ้ายพัดลมอ่ะสวยระวังหน้า ถอยลูกถอย อ่าอ่าอ่า yes ถูกแล้วยิ้มสวยๆเบาๆพัดลมอย่าต้องการผ้าผืนนั้นไปด้านหลัง เอ็นไปอีกเอ็นไปอีกเอ็นหลังไปอีกเบาๆหน้าเบาๆ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
สวยแล้วสบายสบาย สวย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  มีความสุขหลับตาแอนเอกแอนเอกโอ้ยมีความสุขจังเอ้ยกำลังบิน อ้ายขนลุกแล้ว
หน้าเหมือนแบบไม่ปลดปล่อยจริงๆครับ
ขนลุกขนลุกอ้ายยิ้มอมยิ้ม อมยิ้ม
หมดเวลาครับ
หมดเวลาและหมดเสียงยังกับเชียร์มวยเลยอ่ะ
ก็ชอบมิ้นท์สุด มิ้นท์ตอบโจทย์ธีมที่ลูกค้าให้
แน่นอน
คอนเฟิร์มด้วยคำว่าขนลุกแล้วค่ะ
ทุกคนก็คิดว่าของตัวเองดีไง หรือว่าทุกคนอยู่ในกะลาไม่รู้